โอ้โหโอ้
ลมดีแล้วรู้ดิ
นี่ครับพี่น้องพี่แต้มแน่นอนครับพวกพวกเลยครับ โอ้ โอ้ เอาหมด หมดแล้วบ่ หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว โอ้
โอ้ยจะเป็นซาวแหงกันไปไหมซาวเส้น ซาวเส้นเยียงเปล่า
นี่โอ้ งามอยู่ด้วยพี่น้องคุณปลากดปลากดแยง
ใบไม้
เดี๋ยวกาดูนี่ลังของทองพูนนี่ โอเคโอเค
แปลกแปลกแปลก
มาแล้วมาแล้วสวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ออกมายามตุ้มอยู่ที่เก่าครับพี่น้องต่างกันที่น้ำลดด้วยพี่น้องมื้อนี้น้ำบกแล้วครับคุณข้างหลังพันไทยต่างโกทั้งพุ่นครับพี่น้องคุณ เหมือนเดิมครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับไม้เฮาไม้เดิมเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตอน นี่เด้อพี่น้องเด้อ ตอนเอาขึ้นเด้อพี่น้องเนาะนี่ครับทางหน้าครับ หัวโค้งนี่ครับพี่น้อง ใกล้ๆนะครับเดี๋ยวจะไปเบิ่งครับพี่น้องครับจะได้บ่ได้เนาะพี่นึงนะ มื้อนี้สิมาบ่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวใกล้ฮอดแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ หลังแรกครับพี่น้องนี่ของท้องพูนครับนี่
เอาอีก
น้ำลงขนาดได้พี่น้องเด้อ
ลงแล้ว
นี่ครับ เดี๋ยวท้องพูนจะเก็บหลังเดียวครับเดี๋ยวห่อไข่โค้งขึ้นไปเก็บ สามหลังญี่ปุ่นนะพี่น้องเนาะ คุณ
เป็นเดิน
โค้งไปเก็บญี่ปุ่นครับเก็บหลังเดียวครับพี่น้อง
เป็นเนิน
เอานิ่งๆเด้อ <laughs> พันไทย เอาขึ้นมาพุ่น
เบิ่งกันนะ
หมดแดงย่างไงวะพวกเรา
ส่องเบิ่งกันนะ
โอ้น้ำบกหลาย ยังไง คืออยู่บ่
นั่นเลย
อันด่า <laughs> สงสัยสงสัย ตุ่มนี่มันพ่อนนั่นแล้ว
ยังหมุดอยู่ได้ดิ
<laughs> อืม พอแขนโซ่แล้วนี่ ตุ่มโอ้จะจะว่าจักปีเลยพี่น้องเนี่ยใส่ได้โดนเด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นสิบปีแล้วบ่นี่
กลัวอยู่บ่
สี่ปีที่สี่ครับ
ว่า สี่ปีบ่ เอาขึ้นมาโซ่บ่นี่ เอาไปเททั้งบกก็เอาหมดแล้ว
ยังมุดอีกอยู่
สงสัยสงสัย <laughs> สงสัยปากงา ยังสดๆอยู่อ่ะ คุณโน้ โอ้โหโอ้
ลมดีแล้วรู้ดิ
นี่ครับพี่น้องพี่แต้มแน่นอนครับพวกพวกเลยครับ <laughs> เอาดีๆเด้อ ตุ้มสิขาดเนี่ย ตุ้มพูดเหรอ โอ้ได้การครับพี่น้อง เดี๋ยวจังไปเบิ่งอีก
สามตัว
สามหลังครับบนนี้ใส่สี่หลังเลยพี่น้องบนนี้ใส่หลายแน่ครับ ไปไป
สามตัว วันตั้งสู้อีก
นี่ครับพี่น้องฮอดแล้วครับพี่น้อง ตุ่มเขาครับสามหลังเลยพี่น้องนี่ของสร้างครับ อันน้องพวกท้องพูดครับพี่น้องสองหลังครับ
มดแดงคือ คือทั้งมดแดงหมดหลายในป่าคือ
นี่ครับน้ำลงเลยพี่น้องโอ้ยลงคักเลยมือนี่ครับ ต่างกันเลยพี่น้องเด้อระวังน้ำขึ้นกับน้ำลง น้ำขึ้นปลาก็ขึ้นนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวจังยามกันครับพี่น้อง เก็บถากก่อน ครับพี่น้องหอดตุ้มแล้วครับ ไม่ได้พูดทาง
หมดเบิดอยู่
หมดบดอยู่บ่
จักสิเบิดบ่เบิด
บ่ <laughs> อันน้องก็พูดครับอันนี้ของผมครับ เดี๋ยวชมกันครับพี่น้องนี่ น้องพูดนี่ที่มุดลงไปเนี่ยไปเบิ้งปากง่าเลยพี่น้องเด้ออันนี้ผมเบิ้ง ปากเติ้งครับนี่ เบิ้งว่าหมดย่างบ่พี่น้องเนาะ โอ้ยหมดยังย่างหลายอยู่
ฮะ
<laughs> บ่เกี่ยงว่าหมด หมดบ่เกี่ยงแต่ว่าก็ แต่ว่าก็นั่นอยู่ดอกเมืองทรง พอหน่อยพอหลายนี่ครับพี่น้อง ปากง่าครับ
เป็นแนวใด
เนาะ ยังเบิ่งกัน <laughs> ยังรุ่นกัน ได้ว่าได้รุ่นของสร้างโกครับ ให้เฮือหาไปฟังกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยหมดบ่เกี่ยงวะ หวานบ่เนาะ อาหารบ่เบิด ไปแถวหลังหมู่ครับพี่น้อง <laughs> นี่คือบ่
โอ้ยหมดเต็มคอตุ่มอยู่
ไอ้ฟังกัน
เอาคือมีแต่
อันนี้เสียงปลาเต้นกลกกลก เป็นจังไหนเลี้ยงโดนแท้
การบ่
เออเอา
โอ้พี่น้อง
ไอ้ ไอ้ใส่ฝากง่ายพี่น้องดูโอ้ยมีปลาอยู่ นั่นครับพี่น้อง
ลงลงโต
มีปลาอยู่มีปลาอยู่เอา
เขาเขาน้ำลงก็ยังเขาอยู่
ปุ่น ของ ตุ้มหมานเด้อพี่น้องฟังกัน ใส่ผู้เดียวนะตุ้มหมานเด้อครับ <laughs> ไม่สุ่มเด้อนะ
วันลงมันได้ลงมาแก้อย่างที่โตงาน
นี่ครับ เอาอะไรออกกันครับ
เครื่องบรรณาการ
อิหยัง
ฮะ
เสือกบ่
เออ
เสือ
เออเสื้อมัดไว้เสื้อ มัดอันนั้นไว้เสื้อ อันไม่ซุ่มซักยี่นี่คือเอไว้ได้อพี่น้องได้ให้เป็นพุ่มนะพี่น้องเด้อ กันปลากันยัง
งาไข่อยู่เด้อล่ะ
ฮะ
งาไข่อยู่ซั่น
อายุบ่ ยังไงบ่เนาะ เอาเอา โอ้ขล็อกขแลกอยู่ดอก
โอ้ยหมด
หมดยังเหลือหลายให้เขาอยู่
อืม
โอ้ย แตกอีกแล้ว แตกอยู่บ่ <laughs> ไอพี่น้องมีบ่
เขาอยู่
เอาหน่าจะพ่อได้ปน <laughs> โอ้ย นี่อย่างวะน้ำลงกับน้ำขึ้นมาเฮือนได้พี่น้องเด้อ เมื่อวานนี่ น้ำขึ้นเนาะ คักๆเลยว่านนี่ เดี๋ยวรอสร้างโกนครับพี่น้อง ขึ้นเดี๋ยวเบิ่งกันนะพี่น้องเนาะ
หมดเดือดมากหลาย
อะ
บ่เขาบ่เขาบ่เขา
ฮะ
บ่เขา
เอา
ว่าเขาบอกมือนี่
บ่พูดอ่ะ
มันข่อยคือหมดเบิดสวน
หมดที่เครื่องตุ่มอยู่
เออไปยังขึ้นเดี๋ยวเบิ่งเถิง <laughs> คือบ่คือ
โอ้เสียดายหมดหมดเกลือเปล่า
ไปไป นี่ครับพี่น้อง ขึ้นไว้แล้วครับ เดี๋ยวจะไปเบิ่งกัน
บ่เข้าว่าซั่นดินผู้ดินสวกสวดอยู่ว่าบ่เข้า
ทางบนเนาะพี่น้องเนาะ เออ <laughs> ก็สิมีอยู่เลยเออ
พูดอ่ะติ่มง่าย
เอาขึ้นเรือกันมาดิ นี่ครับพี่น้องโอ้ย ว่าสิได้กินเนื้อปลาดิพี่น้องลำบากเลยเติบเติบอยู่ดิ <laughs> ขึ้นเรือแล้วครับ เดี๋ยวขึ้นก่อนเด้อ ไปได้
ไปหาหมดได้บ่มื้อแลง
ครับพี่น้อง ขึ้นไปถอกไปเทข้างบนโคกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อบนบกครับ แนะนำเทยางนะพี่น้องเนาะนี่ครับ ไอ้เหือกลับนะครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศไปน้ำครับพี่น้องคุณ เอ้ย ของแท้ครับพี่น้อง ไปครับไปเบิ่งบรรลุนครับบัดนี้ สิถอกสิเทให้เบิ่งแล้วบัดนี้ไปครับ คุณเสียงปลาให้แน่นชุรุชุรุทุกคน <laughs> ของท้องพุ่นเด้อเข้าบุนี่แน่ๆครับ
โอ้หลายอยู่ดิ
นี่ครับพี่น้องหลังแรกครับ
สองตัน
เบิ่งของทองพุ่นครับพี่น้อง นี่ครับ นี่หลังแรกเลยเด้อที่กู้มาครับพี่น้อง คนดีโอ
โอ้ยหัวปากกา
้ โอ้ปลากดตัวงามเลยวะโอ้เขาอยู่หมดเบิดเลยกินไม่หมดเลย
อืม
โอ้เขาอยู่เด้อพี่น้องนี่ของทองพูนนี่มือนี่
มันต้องยับลงไปน้ำแห้งเลย
มองนี่ อืม บริการอยู่นี่ เอาอีกแล้วนะ อืมเห็นไหมว่าปะ
ออกเพิ่มก็เห็นป่า นี่ซักมือดิเอา
แกเท่อีกทุกคน
ปากกาก็มี
หลังนี้คือเหี้ยเหลืออยู่
เอาเขาเลยดัง
เขาอยู่หลายอยู่ฟังเสียงนกแรก ครับพี่น้อง โอ้ โอ้ เอามันหมด หมดแล้วบ่
ยัง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว โอ้
โอ้ยมันซาวแห้งกันไปไหมซาวเส้น ซาวเส้นเยี่ยงป่าเลย
นี่โอ้ งามอยู่ด้วยพี่น้องคุณปลากดปลากดแยง
ใบไม้
เดี๋ยวกาดูนี่ลังของทองพูดนี่ โอเคโอเค
แป๊กแป๊กแป๊ก
ผ่านผ่าน เอาตากู
มามามาเบิ่งมดแดงไหมพี่น้อง
เอามือนี่กับหมู่บ้านคนละมือเด้
โอ้ย
เออมันบ่คือกันเด้เออ
เอาคนละมือนะอ๋อ
นี่เด้
เออมีเสียงอยู่ โอ้ยไปยังลงมาดิ
หมดแดงเลยว่ะหมดแดงเมื่อบาท
เอาออกไหม
อ๋อทำมันละได้ทำมันน้อยเองได้สิ
ไม่เห็นตัวปลาอยู่นะโอ้ยปลากดไง
กดใหญ่เด้ของเรา
โอ้
ตายไปแล้วมันถือหมดแดงโอบ
โหปลาหลายอยู่นี่ หลายอยู่
อายุ
โอ้หลายอยู่หลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อเออมันกินระเบิด
มันกินบ่เบิด
มื้อนี้ปลามัน
ปลาบ่หาวโอ้เสียดายได้หมดแดง
น้ำลดเนาะเออมันก็คือหมู่บ้านน้ำน้ำน้ำลดครับพี่น้องมื้อนี้คือว่าเข้าอยู่ครับได้ครับนี่
เอาหมดแดงก่อน
โอเคโอเค เฮ้ยล้างนี่ดิล้างกูไทยล้างพูนเท่ไป อันนี้เขาขาน้อยครับพี่น้อง ไอ้จะป้นก็ดีใจแล้วล่ะมือนี่
โอ้
เอา โอ้ย ได้ล่ะ โอ้ขอปนเด็ดปนอีกเรื่องพี่น้องผม ผักกระแยงครับเนี่ยโอ้ปรากฏตัวเดียวหนึ่ง เอาเอาเอาเดี๋ยวปนหนึ่งอีหลีโอ้ ตายยัง
เลี้ยงไฟเขา
เอาเอา เอาหมดไปให้ปลาดุกก่อน
พูดเลย หมดโอ้ล้มล้มเอา
ไป
ใครก็แม่งปอก
ครับพี่น้องขึ้นมาแล้วครับ โอ้คนเดินพี่น้องข้างใต้ตัวยางถือว่าข้างใต้
โตครับค่ะ
ต้องพูนสองหลังครับทางกู ก็ถือได้ว่าได้อยู่ได้กินอยู่ได้พี่น้องของต้องพูน มันก็มูหมดเลยโอ้งามๆครับปรากฏ ตัวนี้ก็มูครับเนี่ย ในการครับถือว่าได้อยู่ครับ กระลังโก มาเก็บแมงแคงคุณ
คนใส่ปาก
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปแค่นี้ครับพี่น้อง ฝากเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อครับแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ เบิ่งคลิปหน้าครับจักสิไปหาอย่างเด้อพี่น้อง <laughs> หาอยู่หากินด้วยกันหมดละ ครับ อ่ะเมื่อเฮา ได้อยู่บ่ไม่แข้ง เฮ้ย แข้งครับตำแก้วครับ
อืมได้
แข้งคืนแข้ง แข้งคืน
แข้งน้ำแกงบ่
ยังครับปู
แข้งข้าวโพด
แข้งกับ บุรูดิ
แข้งน้ำแกงครับพี่น้อง
โอ้หิว
โอ้บ่ว่าเลย
สองตัวพอแห้งแล้ว
แข้งเนาะ เอา
อีกจักหน่อย